ฝนตกมาอีกแล้วครับ แวะพักข้างทางก่อนครับ เพราะว่ามันตกค่อนข้างหนักครับ เหลืออีกประมาณ 60 โลครับ ก็จะถึงที่ช่องเม็กครับ มีเวลาเหลืออีกเยอะ อันนี้เขาบอกว่าห้องเบอร์3ห้องเบอร์3ก็ห้องนี้เลย อ๋อมีที่ซิตี้จอดนี่คันหนึ่งด้วย ไม่เห็นนานแล้วเนี่ย วันนี้ก็นอนที่นี่ครับ นอนเพลินอินครับ อยู่ติดกับ ช่องเม็กครับ ก็จากนี่ไปวัดภูพร้าววัดเรืองแสงก็ไม่ไกลแล้วครับ ย้อนกลับไปนิดเดียวครับ ไม่เห็นนานแล้วครับทีซิตี้ ตัว3ล้อของยามาฮ่าครับ เชียงใหม่นี่หาไม่ค่อยเจอละ มาเจอที่ช่องเม็ก ห้องพักวันนี้ครับ นอนเพลินอินครับ ช่องเม็ก ราคาห้อง700ครับ แต่ถ้าเกิดรวมอาหารเช้าก็800บาทครับ ห้องผมว่าใหม่ทีเดียวนะ แล้วก็ ดูแล้วแบบสะอาดสะอ้านดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดภูพร้าวแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะลองไปถ่ายรูปข้างหลังดูนะครับ เพราะว่าโซนข้างหน้านี่ผมเคยลองแล้วไม่ work เท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปถ่ายข้างหลังนะครับ เวลาเรามองด้วยตาเปล่านะครับ มันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวต้องใช้กล้องในการถ่ายเอานะครับ ตอนนี้คือ ข้างหน้านี่คือมืดเลยครับ มืดเลย มือถือนี่คือ ถ่ายไม่เห็นแล้วครับ เดี๋ยวต้องรอจากตัวกล้องดู 30 วิครับ เลยนานหน่อย อันนี้คือ ภาพที่เมื่อกี้ถ่ายมาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้เลย เจออาหารเย็นของเราแล้วครับ นี่เลยครับ หมูกระทะช่องเม็กครับ วันนี้เราเหมาร้านครับ
เหมาสองคนนะ
นั่งกันอยู่2คนครับ ฝนมาอีกแล้วครับ มาอย่างหนักเลยตอนนี้ ก่อนนี้ก็ เก็บของก่อนครับเราก็จะเดินทางเนี่ยไป ไกลครับวันนี้ต้องไปเข้าที่ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เคลียร์ของก่อน จริงๆไอ้เจ้าเบาะของตัว NMAX เนี่ยผมว่ามันเก็บของเยอะนะเพราะว่าเนี่ยมีทั้งเสื้อกันฝน แล้วก็ มีโดรนมีขาตั้งกล้องอะไรแบบของผมแบบเพียบยัดไว้ เคลียร์ของเสร็จละแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกัน อันนี้ที่พักนะครับที่นอนเพลินครับก็ต้องบอกเลยว่านอนสบายจริงครับ โอเคเดินทางต่อครับ ลุย101 101โทรศัพท์หล่นไปหลายรอบแล้วครับ ตัวล็อกเขี้ยวมันหักไปละ ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมมันล็อกไม่อยู่นะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่นะครับ100 กว่าบาท ไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่านะ น่าจะได้อยู่ แวะกินข้าวก่อนครับ เส้นนี้ก็จะ นี่แหละครับไก่ย่างแทบทั้งเส้นเลย ก็มาแวะนันทนาไก่ย่างครับ ปกตินะครับถ้าเกิดผมอยู่เชียงใหม่เนี่ย เขาเรียกว่าลาบอีสานนะผมจะไม่ค่อยกินนะ แต่ร้านนี้โอเคแหละครับ รสชาตินี่คือถูกปากเลย ไม่เหมือนแบบกินลาบอีสานแถวแถวทางเหนือครับรสชาติมันจะไม่ใช่อย่างนี้ มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ คู่นี้มากับฝน เดี๋ยวฝนซาเดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูครับที่วัดประชาคมวนารามครับก็ที่นี่ก็จะเป็นเจดีย์ครับที่ ทำจากอะไรนะหินทรายหรือเปล่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ตอนนี้ก็ ฝนครับ เดินมาถึงแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์วัดป่ากุ้งครับ เดี๋ยวเราออกไปแล้วครับเดี๋ยวไปกันที่ หอโหวดร้อยเอ็ดครับ แถวข้างในเมืองร้อยเอ็ดครับ เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันดีกว่าครับเพราะว่าบรรยากาศฝนตกอย่างนี้นะครับแล้วก็มืดแล้วครับขึ้นไปหอโหวดน่าจะไม่มีวิวให้ถ่ายแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวค่อยเข้าไปครับ ถึงที่พักแล้วครับตอนนี้ พายุกำลังเข้าเลยทีเดียวตอนนี้ครับ ห้องพักนะครับก็ กว้างครับแล้วก็ดูโมเดิร์นมากครับ ในราคาแค่650 บาทแค่เองรวมอาหารเช้าครับ จากที่เมื่อวานเย็นนะครับกะว่าจะ มาเที่ยวที่หอโหวดร้อยเอ็ดตอนช่วงประมาณ6 โมงอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นเวลาการเดินทางเนี่ยไว้เป๊ะมากนะครับแต่พอตอนช่วงเย็นเนี่ย ดันพายุเข้าพอดีครับพายุเข้าร้อยเอ็ดพอดีครับ6 โมงเย็นนี่คือมืดตึ๊บเลยครับคือคิดว่า ถ้าเกิดขึ้นไปที่หอโหวตของ ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยผมว่า น่าจะไม่เห็นอะไรแล้วครับเพราะว่ามันมืดมากแล้วก็ฝนตกนะครับคือฝนฟ้าคะนองเลยแหละ ขึ้นไปนี่คือน่าจะไม่ได้วิวอะไรครับ ก็เลยเข้ามาที่พักก่อนนะครับก็ ที่พักที่นี่ก็โอเคอยู่ครับคุ้มอยู่เพราะว่า จองไว้ตั้งแต่เดินทางก่อนจะเข้ามาตัวร้อยเอ็ดละ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะ ขึ้นไปที่หอโหวดร้อยเอ็ดครับ แล้วก็เดินทางยิงยาวไปที่ ภูผาม่านนะครับขอนแก่น
เดินทางกันครับ นั่นแหละครับ หอโหวตครับ อยู่ด้านหน้าเรานี่เองครับ อีกประมาณ 850 เมตร ก็น่าจะถึง แป๊บเดียวก็ถึงนะครับเนี่ย ข้างหน้าเรานี้ เด่นชัดเป็นสง่าครับของที่ ร้อยเอ็ดครับ เป็นแลนด์มาร์คจุดใหม่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ ใครที่เคยมาร้อยเอ็ดหลายปีก่อนนี่อาจจะไม่เคยเห็น เพราะเขาสร้างมาได้ไม่นานเองครับ